สวัสดีทุกคนนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เรามาแนะนำสินค้าของร้าน NDA_SHOP กันเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวพี่ดุ๊กจะไล่ราคาไปตั้งแต่ต้นจนถึงราคาที่เบาๆกันเลยแล้วกันเนาะเด็กๆ ยังไงก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปกันเยอะๆด้วยนะจ๊ะ เริ่มต้นสินค้านะครับที่ Barbie Beauty Shine นั่นเองรุ่นนี้ รุ่นนี้ราคาพิเศษเลยนะครับ สินค้าเป็น Limited Edition ด้วยจะหมดแล้ว หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ รุ่นนี้ เป็นบาร์บี้ข้อต่อแขนขานะครับ และที่สำคัญเลยรุ่นนี้ผมหนาสวยมาก เป็นงานตาแก้วสามมิติครับ มาพร้อมกับชุดราตรีพร้อมกับกระเป๋าสุดไฮโซ ผมดำสวยเลยนะ รุ่นนี้ ราคาพิเศษนะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ มีสองสีใหม่นะครับ เป็นสีชุดสีฟ้าแล้วก็ชุดสีชมพูนั่นเอง รุ่นนี้เนี่ยขนาดเทียบเท่ากับบาร์บี้ปกติเลยเนาะ เพราะว่าเด็กๆหลายๆคนถามพี่ดุ๊กมาว่าพี่ดุ๊กคะ ราคาบางทีมันถูกกว่าบาร์บี้หลายๆที่เลย หนูอยากรู้ว่าตัวเล็กไหม ไม่ใช่ตัวเล็กเลยนะเด็กๆ ราคาถูกก็จริงนะครับ แต่ถูกคือเราเน้นขายราคาเบาๆ เนาะ อ่ะ ต่อไปลูก ต่อไปจะเป็นรุ่นนี้ ตัวนี้เป็นบาร์บี้เคนนะครับ บาร์บี้เคนชุดว่ายน้ำนั่นเอง เป็นงานข้อต่อทั้งตัวเช่นกันนะครับ ข้อต่อแขนขา และที่สำคัญเลยหน้าหล่อมาก มีอุปกรณ์เซิร์ฟด้วยเห็นไหม รุ่นนี้ราคาพิเศษนะครับ กล่องละสองร้อยบาทเอง เคนรุ่นนี้กล่องละสองร้อยนะ ต่อไปเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นบาร์บี้คุณแม่ครับ บาร์บี้คุณแม่เนี่ย รุ่นนี้เป็นงานหายากมากเลยนะ เพราะว่าบาร์บี้คุณแม่เนี่ย เด็กๆหลายๆคนถามพี่ดุ๊กมาว่าพี่ดุ๊กคะมีบาร์บี้คุณแม่ไหม มีนะจ๊ะ บาร์บี้คุณแม่เนี่ย ข้อพิเศษของเขาคือสามารถที่จะเปิดทงท้องของเขาออกมาได้เนี่ย ท้องทงป่องๆเนี่ยนะครับ ท้องเขาจะป่องออกมานะ สามารถที่จะเปิดได้จริง แต่เนื่องจากว่าอยู่ในกล่องพี่ดุ๊กเลยแกะออกมาไม่ได้นะครับ แต่ว่าทางผู้ผลิตแจ้งมาแล้วว่าสามารถเปิดทงท้องได้ เปิดเพื่ออะไร เปิดเพื่อเอาเด็กทารกตัวเนี้ยใส่ลงไปในท้องนั่นเอง แล้วก็ปิดเหมือนเดิมนะครับ รุ่นนี้มีสองแบบครับ เด็กๆ มีผมสีน้ำตาลกับผมสีทอง ราคาพิเศษเลยนะครับ สำหรับบาร์บี้คุณแม่ กล่องละสองร้อยบาทเท่านั้นเองจ้า ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นบาร์บี้เยลดูโอครับ รุ่นนี้ บาร์บี้เยลดูโอเนี่ย รุ่นนี้เป็นบาร์บี้สายแฟชั่นนะครับ มีชุดค่อนข้างเยอะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย เมคอัพสวย เห็นไหม เมคอัพเป๊ะมาก กระโปรงก็สวย มีกระเป๋าให้ด้วยนะครับ ผมลอนอย่างงามเลย ราคาพิเศษเลยนะครับ เซตนี้เซตละ สองร้อย บาทเท่านั้นเองจ้ะ ซี เอฟ ได้เลยนะครับ มีสองแบบ ต่อไปนะครับ คลิปนี้ไปเร็วนิดนึงเนาะ เพราะว่าพี่ดุ๊กไม่อยากให้นานนะครับ แต่เด็กๆสามารถมาดูเพิ่มเติมได้ใน Facebook เลย รุ่นนี้จะเป็นบาร์บี้คู่รักครับ ภายในกล่องก็จะประกอบไปด้วยบาร์บี้เจ้าหญิงนะ หนึ่งตัวมาพร้อมกับชุดราตรีอย่างสวยเลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นบาร์บี้เจ้าชายหรือบาร์บี้เจ้าบ่าว เคนนั่นเอง มีชุดเปลี่ยนให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีเป็นกระเป๋าพร้อมกับหวี เซตนี้มีหลายสีนะครับเด็กๆ ราคาพิเศษเลยเพียง สองร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง ช่วงวาเลนไทน์เซตนี้ขายดีมากครับ เพราะว่าหลายคนซื้อไปเป็นของขวัญให้แฟนเนาะ หรือจะให้เด็กๆเล่นก็ได้เนาะ เอาไว้เล่นละครบาร์บี้นะครับ แนะนำเลย สองร้อยยี่สิบ เองครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นรุ่นนี้ รุ่นนี้เป็น Sweet Wedding นะครับ ยังอยู่ในหมวดของงานแต่งงานอยู่เนาะ ตัวนี้จะเป็นงานข้อต่อนะครับ เป็นงานข้อต่อแขนตาแก้วสามมิติครับ มาพร้อมกับชุดราตรีเจ้าสาวสุดอลังการ บอกไว้เลยนะว่ากล่องเนี้ยเด็กๆ แค่ชุดราตรีก็คุ้มแล้วครับ มีเครื่องประดับให้ด้วยนะ แล้วก็มีเป็นกำไลและสร้อยในตัวครับ รุ่นนี้ สองร้อยยี่สิบ บาทเองครับ แล้วก็มีหลายสีนะ แต่พี่ดุ๊กให้ดูแค่สีเดียวเป็นสีออกสีชมพูโอรสนะครับ ตัวนี้ สองร้อยยี่สิบ เหมือนกัน ขนาดเทียบเท่าบาร์บี้ปกติเลยครับ ต่อไปรุ่นนี้ รุ่นนี้ก็สวย รุ่นนี้งานขายดีมากเลยนะ เป็นบาร์บี้อาร์ทีนิวครับ ราคา สองร้อยยี่สิบ บาทเช่นกัน เป็นงานบาร์บี้เจ้าหญิง นี่เห็นไหม ผมของเขาลอนสวยมากครับเด็กๆ มีสร้อยให้ แล้วก็มีเป็นตัวชุดราตรี ชุดราตรีตัวนี้เนี่ยเด็กๆ ถ้าเอาออกจากกล่องแล้วจัดดีๆเนี่ยโหชุดของเขาฟูสวยมากเลยนะครับ มีต่างหูให้ แล้วก็มีเป็นสร้อยให้ด้วย รุ่นนี้มีสองสีนะครับ จะมีเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็สีชมพูเนาะ นี่นะครับ อาร์ ที New Princess สองร้อยยี่สิบ เช่นกันครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นบาร์บี้นำเข้าจากต่างประเทศนะครับ สินค้าใกล้หมดแล้ว บาร์บี้วาลาล่านั่นเอง เป็นงานข้อต่อทั้งตัว แล้วที่สำคัญเลยครับ เป็นงานตาลูกแก้วสามมิติด้วย ผมหนามาก รุ่นนี้ผมหนาฟูเลย ไม่ได้ฟูเละด้วยนะ เป็นผมแบบหนาลอนๆครับ นะมีหมวกให้หมวกถอดได้นะครับ แล้วก็เป็นชุดไหมพรม ตัวนี้งานนำเข้าจากต่างประเทศเลยนะครับ สินค้าจะหมดแล้ว รีบ เอฟ ด่วนเลย ตัวนี้ราคาให้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สำหรับ Barbie วาลาล่า เหลือแบบเดียว ต่อไปช่วงนี้เนาะเข้าเทรนนิดนึงครับ หลายคนไม่ได้เรียนออนไลน์แล้วกลับไปเรียนที่โรงเรียนนะครับ เราต้องคิดถึงคุณครูแน่นอน มาเจอกับไลเซียมนะครับ Barbie คุณครู อนุบาลแสนสวยนั่นเอง ภายในกล่องก็จะประกอบไปด้วยนี่เลยครับ เป็น Barbie คุณครูหนึ่งตัวเห็นไหม ผมไฮไลท์อย่างเก๋เลยนะ เป็นคุณครูที่แซ่บมาก แล้วก็มีเป็น Barbie เด็กให้ด้วยนะครับ Barbie เด็กหนึ่งตัว มีอุปกรณ์นะครับ เป็นกระดาน แล้วก็เครื่องเขียนเยอะแยะเลยนะ ที่สำคัญเลยนะครับ ตัวคุณครูเนี่ยแว่นตาถอดได้นะ แล้วก็เครื่องประดับเนี่ย พวกต่างหู พวกกำไลถอดได้เช่นกันครับ ขานี่เป็นขาโยคะด้วยนะ รุ่นนี้งานดีมาก สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สำหรับ Barbie เซ็ตคุณครู Barbie เซ็ตคุณครูมีอีกแบบหนึ่งด้วยนะครับ คือเซตนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวพี่ดุกเอาให้ดู มีสองแบบ ตัวนี้จะเป็นเด็กเล็กลงมานิดนึงเนาะ เป็นเด็กเหมือนเด็กอนุบาลนะครับ อนุบาลเมื่อกี้อนุบาล อนุบาลหนึ่งละกัน ตัวนี้เป็นอนุบาลสองนะครับ เป็น Barbie คุณครูเช่นกันครับ ขาโยคะ แว่นตาถอดได้นะ รุ่นนี้งานน่ารักมากครับ แล้วก็กระดานเนี่ย มีกระดานดำ มีอุปกรณ์เครื่องเขียน แล้วก็ในส่วนของตัว Barbie เด็ก นี่เลย น่ารักนะ ตัวนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทเช่นกันครับ งานคุ้มได้ถึง สอง ตัวใน หนึ่ง กล่อง แล้วก็อุปกรณ์สำหรับเล่น เยอะแยะเลย สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ต่อไป เป็น Barbie คู่แฝดครับ นี่ คู่แฝดแสนสวยของเรานะครับ อาทินิว Beauty Show นี่ภายในกล่องก็จะประกอบไปด้วย Barbie สองตัวครับ ซึ่งทั้งสองตัวเนี่ย เขาก็จะมีความน่ารักและความสวยแตกแตกต่างกันออกไปเห็นไหม รุ่นนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มีกระเป๋าให้ด้วย มีชุดให้พร้อมเลยในเซ็ต ใครอยากได้ Barbie ราคาถูกๆเนี่ยนะครับ แบบกล่องเดียวจบนะ เน้นจำนวนเยอะๆก็แนะนำรุ่นนี้นะครับ สองร้อยห้าสิบ บาทเอง เมคอัพของเขาเป๊ะมากเลยนะ แล้วก็ผมคุณภาพดีครับ สองร้อยห้าสิบ บาท ต่อไปเป็น Barbie เซ็ตแฟชั่นนะครับ Barbie เฮลี่สินค้าขายดีนะครับ อันดับต้นๆของร้านเลย มีหลายแบบมาก แต่พี่ดุกในคลิปนี้จะให้ดูแค่แบบเดียว เพราะว่าเดี๋ยวคลิปยาวนะ รุ่นนี้ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เพราะว่ารีวิวหลายวิดีโอแล้ว ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทครับ ใครยังไม่มีรีบ เอฟ ด่วนเลยเนาะ ตัวนี้เป็นงานคุณภาพดีนะครับ Barbie งานข้อต่อทั้งตัวด้วย เห็นไหม สองร้อยห้าสิบ บาทเองนะครับ มีหลายสีหลายแบบดูเพิ่มเติมได้ใน Facebook เลย อ่ะ อีกสักหนึ่งแบบแล้วกันเนาะ อีกสักหนึ่งแบบ เป็น Barbie Beauty ครับ ตัวนี้ Barbie Beauty เนี่ย ลักษณะคล้ายๆกับ Barbie Haley เพียงแต่ว่าเขาจะมีรองเท้านะครับ ให้ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็เป็นงานข้อต่อเช่นกันครับ ผมสวยนะ เป็นผมตรง แต่ถ้าเป็น Haley จะเป็นผมลอนครับ ราคาพิเศษเลยรุ่นนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทเช่นกันครับ สำหรับผู้ปกครองหรือเด็กๆท่านไหนหรือลูกค้าท่านใดเนี่ยสนใจสั่งซื้อสินค้านะครับกับทางร้าน NDA_SHOP สามารถสั่งซื้อได้นะครับทาง ไอ ดี Line at u x n เจ็ดสามสามศูนย์ u กดเพิ่มเพื่อนใน Line นะครับแล้วพิมพ์ ไอ ดี ตามที่ผมแจ้งเมื่อสักครู่นี้เลยเนาะอีกรอบนึงนะครับ ไอ ดี Line at u x n เจ็ดสามสามศูนย์ u ครับหรือจะเข้ามาดูรีวิวของทางร้านนะครับหรือสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยเข้ามาดูได้ใน Facebook Fanpage ขายบาร์บี้ราคาถูกมากครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงอย่าลืมนะสินค้าคุณภาพดีจัดส่งเร็วต้องร้าน NDA_SHOP เท่านั้นครับบ๊ายบายสวัสดีจ้า